คราวนี้อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะคะ เพราะว่าผู้ดูแลเนาะ ผู้ดูแลคือคุณยายเนาะ
ค่อนข้างจะซนนะคะ เอาล่ะ
คุณยาย คุณยายก็ เอ่อ มีงานที่บ้านที่จะต้องทำเป็นประจำ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณยายก็อายุมากแล้วนะคะ พออายุมากแล้ว แรงระหว่างคุณยายและเด็กไม่เหมือนกันแล้ว เมื่อแรงไม่เหมือนกัน การที่จะเดินตามหรือพยายามตามเด็กๆตลอดเวลาเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับคุณยายแล้วนะคะ แล้วเรื่องที่เราจะร่วมกับคุณยายได้จะทำยังไงดีนะคะ เอ่อ ครูแหม่มอยากให้เปลี่ยนคำพูดแม่เหนื่อยไหม วันนี้เป็นยังไงบ้าง ลูกเป็นยังไง แล้วแม่ได้กินข้าวไหม ได้กินข้าว กินข้าวทันไหม ไหวไหมแม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนูรู้นะว่าน้องซนมาก เอ่อ เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ คุณยายมีเวลาไปเดินเล่นไหม พากันไปเดินเล่นก็ได้นะคะ พากันไปเดินเล่น อ่า เอ่อ คุยกันนะคะ ยา คุณยายกับหลานน่ะ ได้คุยกันนะคะ อ่า ได้ไป เอ่อ วิ่งเล่นสนามแถวนั้นนะคะ อย่างน้อยก็คือว่า ดูแล้ว ครูแหม่มดูแล้วอ่ะ หลานน่ะสนใจคุณยายมากๆเลยนะคะ จะให้แกะขนมยังให้คุณยายแกะเลย ทั้งๆที่คุณแม่ยืนอยู่นะคะ ก็คือแบบว่าเข้าใจคุณยายเนี่ยเข้าใจน้องมากนะคะ แล้ววิธีการต่างๆเนี่ย อย่าเอาความยากความซับซ้อนไปให้คุณยาย เพราะว่าคุณยายจะ จะยังไม่ได้ คือใจของคุณยายต้องไปประมาณนึงแล้วนะ เรื่องอื่นๆคุณยายถึงจะไปได้ ขนาดใจเราเนี่ย ครูแหม่มให้คำปรึกษาอยู่นะคะ ใจเราบางครั้งก็ยังตกเลย เพราะว่าโดนสิ่งแวดล้อมมาบีบรัดหัวใจอ่ะ นึกออกไหม บีบรัดทั้งเรื่อง อ่า งาน บีบรัดทั้งเรื่อง เอ่อ ครอบครัว บีบรัดทั้งเรื่องภาวะสิ่งแวดล้อมต่างๆเนาะ คนเราอ่ะใจมันพองได้แป๊บนึงอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตกแฟบลงมาอีก แล้วสักพักพอได้คุยกันพอได้กำลังใจก็ใจก็พองขึ้นมามีพลัง แล้วก็ถึงจะทำต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใจเราเริ่มหดหู่ปุ๊บ เราต้องรู้ทัน รู้ทันใจตัวเอง รู้ทันความรู้สึกตัวเอง แล้วก็มองย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ ใจแม่เราจะเป็นยังไงบ้างนะ แม่จะเหนื่อยไหมนะ แม่จะ แม่ได้กินข้าวไหมนะ ไม่สบายนะ อยู่บ้าน ไม่ ไม่ได้สบายจริงๆ บอกได้เลยนะคะ ในกรณีที่มีเด็กๆต้องดูแลที่บ้านด้วยนะคะ มีความซับซ้อนมีหลายอย่าง มีทั้งอารมณ์ของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งคือ คือคุณยายอายุมากแล้วด้วยเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่เปลี่ยนคำพูดเล็กๆน้อยๆให้กำลังใจคุณยายนะคะ
Okay, okay, okay.